ท่านสาธุชนทั้งหลาย สำหรับวันนี้จะพาบรรดาท่านพุทธบริษัท ลัด เรียกว่าไปลัดกันเลย ไปจบแดนสวรรค์ทั้งหมด นี่เราพากันเดินออกจากชั้นดาวดึงส์ ไปชั้นยามา ทิศทางชั้นยามานี่อยู่ทางด้านเหนือของทิศดาวดึงส์เป็นเนินขึ้นความจริงสวรรค์ไม่ใช่เป็นชั้น เป็นภาคพื้นอันเดียวกันแต่รู้สึกว่าเป็นเนินสูงกว่ากัน เดินไปสักครู่หนึ่งเป็นทางที่สวยสะอาดมากมีทางขาวสีโพรง สวรรค์ชั้นยามานี่มีอายุ 2,000 ปีทิพย์ ถ้าจะเทียบกับมันเมืองอายุในเมืองมนุษย์200 ปีของเมืองมนุษย์จึงได้1 วันบนสวรรค์ชั้นยามา อันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททราบไว้ด้วย วันนี้คอไม่ค่อยดี เทวดาชั้นยามานี่มีวิมานใหญ่กว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์มาก มีเครื่องประดับประดาสวยสดงดงามมีสวนเหมือนกันมีสระโปกรณีเหมือนกัน เป็นที่น่ารื่นรมมากมีความสุขมากเป็นเทวดาที่บำเพ็ญบารมีต่อโดยตรง ความจริงสำหรับดาวดึงส์ก็เหมือนกันดาวดึงส์นี่ทุกวันพระพระอินทร์จะต้องเทศ ถ้าไม่มีใครมาเทศสอนเทวดาหรือไม่เช่นนั้นท่านก็เชิญพรหมมาเทศบ้างถ้ามีพระขึ้นไปก็นิมนต์พระเทศบ้าง สำหรับเทวดาชั้นยามานี่ทำบุญอะไร โดยมากเทวดาชั้นยามาประดับกายไปด้วยเครื่องขาว คือเป็นเพชรสีขาวและดูสะอาดตาวิมานก็ใหญ่กว่า มีเงามีความสงบสงัดคล้ายๆกับเมืองพรหม มีความสุขเป็นเทวดาที่พระอินทร์ไม่เรียกใช้ เพราะว่าเป็นเทวดาที่มีความตั้งใจบำเพ็ญบารมีต่อ เรื่องทาการให้ทานการรักษาศีลเป็นเรื่องเทวธรรมดาของเทวดาทุกชั้นจะต้องทำแต่ว่าการให้ทานการรักษาศีลของเทวดาแต่ละชั้นตั้งแต่ดาวดึงส์ขึ้นมาหรือจาตุมหาราชขึ้นมา ท่านไม่ได้ทำตามประเพณีทราบไปด้วยว่าตั้งใจทำกันจริงๆไม่เหมือนฝ่ายรุกขเทวดาและภูมิเทวดา ก็เรียกว่ามีบุญไม่ค่อยจะครบถ้วนทำเหมือนกันแต่ว่าใจไม่ครบ สำหรับอากาศเทวดาทั้งหมดไม่ถือประเพณีเป็นสำคัญทำด้วยจิตเป็นกุศลแท้อันนี้ต้องจำไว้ ตอนนี้จะว่าต่อไปสำหรับบุญพิเศษ เทวดาชั้นยามานี่มีส่วนสำคัญอยู่สองอย่างเป็นบุญพิเศษ คือหนึ่งสวดมนต์ด้วยความเคารพ หมายความว่าชีวิตจิตใจของท่านสวดมนต์เป็นประจำถ้าวันไหนไม่ได้สวดมนต์วันนั้นนอนไม่หลับใจไม่สบายคือสวดด้วยความเคารพจริงๆด้วยความเลื่อมใสจริงๆจะเป็นการสวดมนต์บทไหนก็ช่างเถอะ เรียกว่าเป็นการสวดมนต์เนื่องในพระพุทธศาสนาก็แล้วกัน หรือมิฉะนั้นก็เป็นนักเจริญพระกรรมฐาน เจริญกรรมฐานจนตั้งจิตเข้าสู่อุปจารสมาธิจิตเป็นทิพย์บ้างเล็กๆน้อยๆสามารถจะเห็นภาพที่เป็นทิพย์ได้ยินเสียงที่เป็นทิพย์ได้บ้างพอสมควร ครั้นเมื่อตายแล้วจึงจะมาเกิดเป็นเทวดาชั้นยามาได้ นี่จำไว้เพียงเท่านี้นะ ว่าเทวดาชั้นนี้มีความสุขจะนำชมวิมานทุกวิมานนั้นไม่ไหว ในชั้นยามานี่ก็มีท้าวยามาคือเทวดาที่เป็นหัวหน้าหนึ่งคนคล้ายๆพระอินทร์เหมือนกัน แต่ว่าเทวดาทั้งหกชั้นต้องขึ้นกับพระอินทร์ทั้งหมด เพราะว่าพระอินทร์เป็นเทวราชาปกครองเทวดาทั้งหกชั้น ออกจากชั้นยามาไป เราเดินมุ่งหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกนิดหน่อย ความจริงบนนี้ไม่มีตะวันนะไม่มีอาทิตย์ ไม่มีดวงจันทร์ไม่มีดวงอาทิตย์ใดๆแต่เราเทียบกับทิศ ของเมืองมนุษย์ เดินไปสักหน่อยหนึ่งแต่ความจริงไกลมาก แต่ว่าเดินอย่างเทวดาเดินอย่างสภาพที่เป็นทิพย์มันก็ไม่ไกล เป็นอันว่ามาถึงชั้นดุสิตสิคราวนี้ชั้นสำคัญ ชั้นดุสิตนี่มีอายุอยู่บนสวรรค์ชั้นนี้ 4,000 ปีทิพย์ แล้วก็ถ้าจะเทียบกับเมืองมนุษย์ก็400 ปีของเราเป็นหนึ่งวันของเทวดาชั้นนี้ แต่ว่าเทวดาชั้นนี้มีบุญญาธิการพิเศษ ที่คนจะเข้ามาได้ท่านจำกัดจริงๆเรื่องทานเรื่องศีลไม่ต้องพูดกันมีแน่ เรียกว่าท่านทำกันแน่แล้วก็ทำอย่างเครียด เครียดมากเอาจริงเอาจังมาก เทวดาที่จะมาเกิดขึ้นมาอยู่บนชั้นนี้ได้มีอยู่สามเหล่า คือหนึ่งท่านที่ปรารถนาพุทธภูมิจะเป็นพระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีถึงขั้นปรมัตถบารมี จึงจะเข้ามาอยู่เป็นเทวดาชั้นนี้ได้ หรือว่าคนที่เป็นพระพุทธบิดาพระพุทธมารดาของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์แล้วจึงจะเข้ามาเป็นเทวดาชั้นนี้ได้ หรือว่าคนธรรมดาแต่บำเพ็ญบารมี เป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป จึงจะมามีโอกาสเข้ามาอยู่เป็นเทวดาชั้นนี้ได้แต่ความจริงพระอริยเจ้านี่ ท่านอยู่เกือบทุกชั้นอย่างภูมิเทวดารุกเทวดาจาตุมหาราชดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมมานรดี ประนิมิตวสวัสดีและพรหมมีพระอริยเจ้าเยอะ และนี่เรากล่าวกันโดยเฉพาะว่าถ้าจะเข้ามาอยู่ชั้นนี้ ตั้งใจ จะมาอยู่ชั้นนี้ต้องเป็นตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป เรียกว่าเทวดาธรรมดาธรรมดาที่ทำบุญให้ทานรักษาศีลธรรมดาและได้ฌานสมาบัติ นอกจากพระโพธิสัตว์แต่พระพุทธบิดาพระพุทธมารดาแล้วไม่มีโอกาสจะเข้ามาได้ นี่เป็นเทวดามีชั้นจำกัดจริงๆและก็ชั้นนี้มีเทวดาสำคัญอยู่องค์หนึ่งที่พวกเราสนใจ พวกเราสนใจกันมากก็คือพระศรีอาริยเมตไตร ความจริงพระศรีอาริยเมตไตรนี้สมัยพระพุทธเจ้าท่านบวชเป็นพระมีนามว่าชิตตภิกขุ เดิมทีเป็นลูกศิษย์ของพราหมณ์ภาวรี ท่านองค์นี้ไปบวชเพื่อสร้างเสริมบารมี ต่อมาเมื่อพระนางกีสาโคตมีทอจีวรด้วยมือของตนเอง ปรารถนาจะถวายพระพุทธเจ้า เมื่อเวลาพระนางไปถวายพระพุทธเจ้าเรียกพระมาหมดนั่งเรียงแถวกันตามลำดับอาวุโสและคุณสมบัติ เมื่อพระนางกีสาโคตมีถวายผ้าแก่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ส่งให้พระสารีบุตร พระสารีบุตรก็ส่งให้พระโมคคัลลาพระโมคคัลลาก็ส่งต่อต่อต่อกันไป พอที่สุดพระทุกองค์ก็ส่งต่อกันไปหมดไปถึงองค์สุดท้ายคือท่านอชิตตภิกขุ ไม่รู้จะส่งให้ใคร ก็นั่งอยู่ท้ายบาหลี เป็นอันว่าท่านก็รับไว้พระนางกีสาโคตมีเสียใจ ว่าอุตส่าห์ทำเองเลือกได้ชั้นดีมาทอกับมือเองจะถวายพระพุทธเจ้า แต่ว่าพระพุทธเจ้าไม่รับกลับไปให้กับพระที่ไม่ได้แม้แต่ฌานสมาบัติมากมายอะไรนัก คือว่ายังเป็นพระปุถุชนคนธรรมดา ขอโทษเป็นหวัด มันเป็นหวัดมากโดยสั่งน้ำมูกเสียเวลาไป นี่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาทราบอัธยาศัยจึงได้เทศนาโปรด ว่าพระองค์สุดท้ายนั้นไม่ใช่ใครไม่ใช่พระธรรมดา คือท่านอาชิตตภิกขุผู้นี้ต่อไปข้างหน้าจะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งมีนามว่าพระศรีอาริยเมตไตร เมื่อเรามาถึงชั้นดุสิตแล้วเราจะเห็นว่าวิมานใหญ่มาก ใหญ่กว่าชั้นยามา วิมานแต่ละวิมานก็มีความสวยสดงดงามเทวดาทุกองค์ทุกชั้นมีรัศมีกายสว่างจากกายมีรัศมี แสงสว่างออกจากวิมาน แต่ว่าชั้นนี้มีแสงสว่างมากสวยมากวิมานก็ใหญ่มากมีสถานที่รื่นรมมาก มาแล้วนี่พุทธบริษัท ย่องย่องไปดูพระศรีอานสักนิดดีไหม เดินตามอาตมามา นี่เราตั้งต้นกันทางด้านทิศเหนือ เดินไปทางทิศใต้เฉียงเฉียงไปทางด้านตะวันตกนิดนิด มีวิมานตั้งอยู่ระเกะระกะบริเวณวิมานแต่ละวิมานกว้างใหญ่ไพศาลมากมีรั้วรอบขอบชิดเต็มไปด้วยแก้ว7ประการ ทางที่เราเดินก็เป็นทางแก้วเดินไป วิมานแต่ละหลังก็สวยเทวดาแต่ละองค์ก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดุสิตก็แปลว่ายิ้ม ดุสิตไม่ใช่หน้าบึ้ง มีพระอริยเจ้าทั้งหมดมีพระพุทธบิดาพระมารดาและพระโพธิสัตว์ที่มีบารมีเป็นปรมัตถบารมี นั่งอยู่ประจำวิมานเป็นแถวมีบริวารมากมาย เดินไป เดินมาสักครู่หนึ่ง จากต้นแถวเกือบจะสุดปลายแถว เรายืนอยู่มาพบวิมานหลังหนึ่งสวยสดงดงามมาก องค์เจ้าของมีรัศมีกายสว่างมากผ่องใสหน้ายิ้มระรื่น น่าชื่นใจ มองไปดูทางขวามือของเราเลี้ยวขวา ไม่ใช่หน้าเดิน เอาเท้าเดินไปยาวหน้าลงไปเดินมันจะยุ่ง เข้าไปใกล้วิมานวิมานนี้เป็นวิมานของพระศรีอาริยเมตไตรเทพบุตร พระศรีอาริยเมตไตรนี่เคยมีท่าน ที่ได้ฌานสมาบัติพิเศษ ท่านเคยถาม ว่าเมื่อไรจะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้า ท่านกล่าวโดยประเมินว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถ้านับในเมืองมนุษย์ก็ประมาณล้านปีเศษ ท่านจะมีโอกาสได้มาตรัสในเมืองมนุษย์ ถามว่าจะเทียบเวลานี้ เป็นพื้นที่สมัยนี้จะตรัสในประเทศไหน ท่านก็บอกว่าทางทิศเหนือของ อะไรของพม่าในเขตนั้น นี่สำหรับท่านที่ได้ฌานท่านเคยบอกให้ฟัง ท่านบอกว่าอย่างนี้นะแต่ตามตำราเขาไม่ได้เขียนไว้ นี่เรามาชมบารมีของพระโพธิสัตว์กันพอสมควร ต่อแต่นี้ไปก็เดินต่อไปดีกว่า อย่ารอช้าเลยเพราะเวลามันกระชั้นเพราะตั้งใจไว้แล้วนี่ว่าเรื่องนี้จะว่ากันเพียง24ตอนก็เลิก แต่ขืนพูดละเอียดไม่เป็นเรื่องแน่ เป็นอันว่าเดินต่อไปคราวนี้เราเดินไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นิดๆจากชั้นดุสิต ขึ้นไปชั้นนิมมานรดี นี่เป็นเทวดาชั้นที่5ส่วนอากาศเทวดา ชั้นนิมมานรดีนี้มีอายุอยู่เป็นเทวดาได้ 8,000 ปีทิพย์ ถ้าจะเทียบกับเมืองมนุษย์800 ปีของเราเป็น1 วันของท่าน ยุ่งเหมือนกันนะ รู้สึกว่ายุ่งเหมือนกัน อายุท่านมากเหลือเกิน แต่มากอย่างแบบธรรมดาธรรมดาบ้ามากแบบสบายๆมันจะเป็นไรไป งานการไม่ต้องทำแต่มาดูเทวดาชั้นนี้รู้สึกว่าวิมานของท่าน แพรวพราวสวยสดงดงามมีของกระจุ๋มกระจิ๋มกระจุกกระจิกมาก เทวดาแต่ละองค์ก็มีความสวยสดงดงามมีเครื่องประดับเป็นอย่างดี น่าเที่ยว เทวดาชั้นนี้รู้สึกว่าจะเป็นเทวดาซุกซนมากสักหน่อย เรียกว่ารู้สึกว่าแต่ละองค์มีงานไม่ว่าง ชอบนิรมิตอะไรต่ออะไรเล่นโกโก้บางทีเทวดาชั้นประนิมิตวสวัสดีชั้นที่6มีความต้องการอะไร ท่านเทวดาชั้นนี้ท่านก็นิรมิตให้ หมายความว่าทำงานให้ จึงเรียกว่านิมมานรดีเรียกว่าเป็นเทวดาพวกนิรมิตของต่างๆตอนนี้มาดูถึงบุญบารมีของเทวดาชั้นนี้ว่าเดิมทีเนี่ยเขาทำยังไงกันไว้ จึงได้มาเป็นเทวดาชั้นนี้เรื่องการให้ทานการรักษาศีลบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าลืม ถ้าไม่ได้พูดถึงแล้วก็จงคิดว่าท่านทำกันแล้วครบถ้วน แต่ว่ามีกรณีพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง คือว่าเทวดาชั้นนี้ในสมัยที่เป็นมนุษย์ เคยเจริญฌานสมาบัติ ได้ฌาน ฌานของท่านต้องไม่น้อยกว่าฌานสี่ อย่าลืมนะ ว่าฌานของท่านนี้ไม่น้อยกว่าฌานสี่เมื่อได้ฌานสี่แล้วก็เจริญกสิณ10ได้กสิณทั้ง10อย่างเป็นอภิญญา เมื่อท่านได้อภิญญาแล้วท่านก็ชอบนิรมิตอะไรต่ออะไรเพราะพวกอภิญญานี่เป็นพวกมีฤทธิ์ สามารถนิรมิตร่างกายของตนก็ได้นิรมิตอะไรต่ออะไรก็ได้ให้เป็นอะไรได้ตามความปรารถนาทุกขณะจิตที่ต้องการ ไม่ใช่ไปนั่งเสกปากหมุบหมิบหมุบหมิบหมุบหมิบไม่ใช่อย่างนั้นพวกอภิญญาพอนึกปั๊บมันก็เป็นปั๊บทันที อยากจะเล่นมั้งไหมล่ะบรรดาท่านพุทธบริษัท อยากจะเป็นนักอภิญญาเล่นอะไรก็ได้เหาะเหินเดินอากาศก็ได้ดำน้ำดำดินก็ได้จะหายตัวก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ตามใจนึกสมัยที่เป็นมนุษย์ท่านคล่องแบบนี้ เมื่อเวลามาเป็นเทวดาท่านก็เลยมีใจคล้ายมนุษย์ก็มาด้วยใจ ร่างกายทิ้งไว้ความประสงค์ก็มีอาการเช่นเดียวกับความเป็นมนุษย์ เพราะว่าการไปเกิดเรานำใจไปเกิดเราไม่ได้นำกายไปเกิด ตอนนี้เมื่อความเป็นมนุษย์ต้องการอะไร มีอุปนิสัยเป็นยังไงเป็นเทวดาก็เป็นแบบนั้นเป็นพรหมก็เป็นแบบนั้น นี่เมื่อท่านอยู่ในสมัยเป็นมนุษย์ท่านได้ปัญญาสมาบัติ ความจริงเทวดาพวกนี้ถ้าตายแล้วควรจะไปเป็นพรหม เพราะได้ฌานสี่ด้วย และได้ปัญญาสมาบัติด้วย แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาที่ท่านจะตายท่านไปตายนอกฌาน เอ๊ะ ไอ้คำว่านอกฌานนี่อย่าเข้าใจผิดนะ ไม่ใช่ฌานบ้าน ประเดี๋ยวจะหาว่าในบ้านมีเยอะแยะไปทำไมไม่นอน ทำไมไม่ตายดันมาตายที่นอกฌานภายนอกของบ้านเป็นฌานเรือนออกไปไม่ใช่อย่างนั้น คำว่าฌานังในที่นี้แล้วคำว่าฌานแปลว่าเพ่ง หรือว่าเวลาตายไม่ได้เข้าฌานตายดีกว่า ฟังง่ายดี เวลาตายเนี่ยไม่ได้เข้าฌานตายปล่อยอารมณ์ออกไปเป็นปกติแต่ว่าจิตเป็นกุศล จิตที่ไม่น้อมนำเอากุศลเข้ามาไว้ในใจ ตายจิตเป็นกุศลแต่ไม่ได้เข้าฌานตาย ก็เลยไปเป็นพรหมไม่ได้ คนนี้เข้าฌานตายถ้าต้องการไปเป็นพรหมคือว่าคุณสมบัติเป็นพรหมได้ เขาก็ไปเกิดเป็นพรหมเว้นไว้แต่เพียงว่าถ้าไม่ต้องการเป็นพรหม จะไปแวะเป็นเทวดาชั้นใดชั้นหนึ่งก็แวะพักอยู่ได้เขาไม่ห้าม แต่ว่าท่านผู้นี้ไม่อย่างนั้นมีสิทธิ์ที่จะเป็นพรหมได้แต่ว่าเวลาจะตายไม่ได้ใช้ฌานให้เป็นประโยชน์ เลยไปเป็นพรหมไม่ได้มาเป็นเทวดาชั้นที่ห้าที่เรียกว่านิมมานรดี และก็มีหน้าที่เนรมิตของต่างๆที่เทวดาชั้นปรนิมิตตวสวัสดีจะต้องใช้จะต้องการ ทำให้ด้วยความเต็มใจ แต่ว่าวันท่านทั้งหลายพวกนี้เมื่อเวลาเป็นเทวดาแล้วก็บำเพ็ญฌานบารมีต่อไป ฌานเข้าที่ตามเดิม ถ้าพ้นภาวะจากเทวดาชั้นนี้เมื่อไรถ้าหากว่าท่านต้องการเป็นพรหมจะเป็นพรหมได้ทันที เรียกว่าเป็นเทวดาที่มีโอกาสจะก้าวชั้นขึ้นชั้นสูงต่อไป อะไรชมกันพอสบายรู้ถึงประวัติความเป็นมาของเทวดาชั้นที่ห้าแล้ว อันนี้เราก็ไปชมเทวดาชั้นที่หกซึ่งเป็นชั้นสูงสุดฝ่ายกามาวจรสวรรค์ เทวดาชั้นที่หกนี่มีนามว่าปรนิมิตวสวัสดี ปรนิมิตว สวัสดี แปลว่าเป็นเทวดาที่จะต้องการใช้ของอะไรคนอื่นเขาทำให้ ผู้ที่ทำให้ก็คือเทวดาชั้นนิมมานรดี เทวดาชั้นนี้มีอายุอยู่ ถึง 16,000 ปีทิพย์ นะยาวมาก อายุยาว ถ้าจะเทียบกับความเป็นมนุษย์ปีนะมนุษย์ได้ 1,600 ปีมนุษย์เป็นหนึ่งวันของท่าน น่าดู ถ้าว่ามนุษย์มีอายุเท่านี้ก็น่าดู น่ากลัวเขี้ยวจะยาวจัด แล้วก็สำหรับเทวดาชั้นนี้มีวิมานสวยเป็นที่อยู่ของอะไรพญามาราธิราชเอาละวันนี้เราจะพบคนสำคัญกันเอาว่ากันถึงบุญบารมีก่อน หรือว่าที่อยู่ก่อนวิมานใหญ่มีแสงสว่างมากแสงสว่างจากกาย เป็นสถานที่น่ารื่นรมเรื่องของสวรรค์ไม่ต้องพูดกัน นางฟ้าหรือทุกชั้น เทวดาทุกองค์มีนางฟ้าองค์ละมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งชั้นนิมมานรดีและปรนิมิตวสวัสดีนี่ มีนางฟ้าหน้าตาสวยๆกระจุ๋มกระจิ๋มนับเป็นหมื่นๆคน องค์หนึ่งนะ หนึ่งองค์มีนางฟ้านับเป็นหมื่นๆองค์เป็นบริวาร น่าดู ความจริงเราเป็นมนุษย์นี่จะหานางสำหรับเราไขว่เราคว้าแต่ละคนก็ยุ่งจัง หายากกว่าจะตกลงกันได้ก็เต็มกลืน จะไปหานางไขว่นางคว้าสำหรับไขว่คว้าข้างถนนก็ต้องเสียสตังค์ดีไม่ดีก็เป็นโรคไม่เป็นเรื่อง แต่นี้สำหรับเทวดานี่รวยจริงๆแม่น่าเป็น ไม่ต้องไปหาที่ไหนพอตายปุ๊บไปเป็นเทวดาปับแม้นางสำหรับไขว่สำหรับคว้านี่มีอยู่เป็นหมื่นๆคอยอยู่แล้ว นี่ถ้าไม่มียาบำรุงดีๆและไม่มียาระงับประสาทดีๆก็น่ากลัวเหมือนกัน เพราะพวกผู้หญิงมากๆนี่แต่คนเดียวนี่เราก็แย่อยู่แล้วนะแกพูดไม่ใช่น้อย แต่ถ้าแกมากคนถ้าแกพูดกันคนละคำนี่ พูดกันคนละคำฟังคราวหนึ่งก็เป็นหมื่นๆคำ น่ากลัวว่าเทวดาชั้นนี้จะหูไม่ค่อยดีแล้วเรา 2-3 ชั้นเนี่ยหูไม่ค่อยดี จึงทนรำคาญพวกสตรีพูดกันได้มากๆ เป็นอันว่าบุญบารมีของเทวดาชั้นนี้ในสมัยที่เป็นมนุษย์ท่านทรงฌานสี่ แล้วก็มียาไม่มีเรียกก็แต่ว่า ไม่ทรงอภิญญา ได้ฌานสี่เฉยๆแล้วก็ทรงฌานสี่เป็นปกติรักษาอารมณ์เป็นกุศล แต่ว่าเวลาตายไม่ได้เข้าฌานตายเหมือนกับชั้นที่ห้าคือนิมมานรดี เมื่อตายแล้วพระอาศัยทรงฌานสี่จึงมาเป็นเทวดาชั้นนี้ ครั้นเมื่อมาเป็นเทวดาชั้นนี้แล้วต่อไปทรงฌานเป็นปกติตามเดิม พ้นภาวะจากเทวดาชั้นนี้ก็ไปเกิดเป็นพรหม นี่ว่ากันอย่างลัดๆถ้าไม่ลัดแล้วก็เจ๊งแล้ว24ตอนนี้ไม่จบกันแน่ ตอนนี้เทวดาชั้นนี้มีเรื่องน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่ง คือหัวหน้าเทวดาเป็นพญามารที่เรียกกันว่าพญามาราธิราช ความจริงตามที่บางแห่งท่านกล่าวว่ามารโลกมีอยู่ แล้วก็อยู่ที่ชั้นปรินิมิตวสวัสดีแบ่งกันคนละตอน ว่ามารอยู่ตอนหนึ่งเทวดาอยู่ตอนหนึ่ง อันนี้พระอรรถกถาจารย์เฝือไป เฝือไปแก้พลาดไป ความจริงพระพุทธเจ้าทรงกล่าวถึงมารโลกเหมือนกัน แต่ว่าท่านไม่ได้แยกบุคคลออกหมายความว่าคำว่ามารในที่นี้หมายความถึงว่าจิตเป็นมิจฉาทิฏฐิ แล้วคำว่าโลกท่านหมายคนคนหนึ่งและเทวดาองค์หนึ่งจัดเป็นโลกโลกหนึ่ง ถ้าเทวดาก็ตามพรหมก็ตามมนุษย์ก็ตามเป็นมิจฉาทิฏฐิท่านเรียกว่ามาร เพราะตัวมิจฉาทิฏฐิเป็นตัวฆ่าความดีมาระหรือมารแปลว่าผู้ฆ่า ฆ่าความดีของบุคคลผู้นั้น นี่มาว่ากันถึงเท้า พญามาราธิราชไม่ใช่เท้า พญามาราธิราชที่ชาวสวรรค์เขาเรียกกันว่าท้าวมาลัย ความจริงเวลานี้ท่านไม่ได้เป็นมารแล้ว เคยพบกับท่าน ท่านคุยสนุกหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ท่านบอกว่าเวลานี้ไม่ใช่มารพระอุปคุตเล่นงานท่านเขาให้ เป็นคู่ปรับกันความเป็นมารของท่านที่จะเป็นศัตรูกับพระพุทธเจ้า จะขอนำเรื่องราวมาเล่าให้ฟังย่อๆเพราะเหลือเวลาอีก3 นาที คือว่าในตอนสมัยหนึ่งตอนต้นโน้นที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีใหม่ๆเพื่อปรารถนาพุทธภูมิ ท่านพญามาราธิราชกับพระพุทธเจ้าเป็นเพื่อนกัน ต่างคนต่างเลี้ยงม้าเหมือนกัน วันหนึ่งก็ไปเกี่ยวหญ้าให้ม้าด้วยกัน พญามาราธิราชและท้าวมาลัยก็เกี่ยวแยกกันไปต่างคนต่างเกี่ยวออกคนละทาง วันนั้นบังเอิญมีพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง มาต้องการหญ้าก็มายืนที่พระพุทธเจ้าของเราเกี่ยว พระพุทธเจ้าก็ถวายหญ้าท่านฟ้อนหนึ่งท่านก็หอกไป เมื่อครั้นจะเอาของเพื่อนให้ไปด้วยก็เกรงว่าถ้าเพื่อนไม่มีความเลื่อมใสจะด่าเอาก็เลยไม่ให้ไป ตอนเย็นเมื่อเก็บหญ้ามารวมพระพุทธเจ้าก็บอกกับเพื่อน ว่าวันนี้มีพระมาบิณฑบาตหญ้าเราเอาของเราให้ไป แต่ว่าของเพื่อนไม่ได้ให้ไปเพราะเกรงว่าเพื่อนจะไม่เลื่อมใสเท่านั้นแหละ พญามาราธิราชสมัยเป็นเพื่อนเจ็บใจหาว่าพระพุทธเจ้าเอาดีคนเดียว เลยจองล้างไว้ว่าถ้าแกจะเป็นพระพุทธเจ้าเมื่อไรก็ตาม หรือก่อนเป็นพระพุทธเจ้าก็ตามข้าจะคอยขัดขวางการบำเพ็ญบารมีของแกตลอดไป ทั้งนี้เพราะว่าท่านเองก็ปรารถนาพุทธภูมิเหมือนกัน ท่านเล่าให้ฟังว่าในสมัยที่พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าที่คอยขัดขวางไม่ใช่อะไร เป็นความโง่ของท่าน ท่านคิดว่าเกรงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเทศสอนคนไปนิพพานเสียหมด และเวลาที่ท่านเป็นพระพุทธเจ้าจะไม่มีคนรับการฟังเทศ ท่านบอกว่าผมมันโง่มากคุณ ความจริงผมไม่น่าจะโง่แบบนั้น ไม่น่าจะโง่นะไม่ใช่โง่ ลิ้นมันไม่ตามใจ ไอ้ที่โง่เพราะกรรมที่จองล้างจองผลาญกันไว้รู้สึกเสียใจเหมือนกันว่าไม่น่าจะทำ ต่อมาเมื่อพระอุปคุตเถระทรมานซะจนเห็นฤทธิ์ จึงได้คิดมันได้ว่าเราโง่เกินไป เป็นอันว่าพญามาราธิราชบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวท่านควรจะดีใจถ้าท่านมาหาเมื่อไรเราจะมีความสุขเมื่อนั้น แล้วก็เลิกเรียกชื่อท้าวมาราธิมาพญามาราธิราชได้แล้วเรียกว่าท้าวมาลัยก็แล้วกันท่านเป็นพระโพธิสัตว์ อรบรรดาท่านพุทธบริษัทพามาชมถึงสวรรค์6 ชั้นพอดี และก็พอดีแก่เวลามันจะหมด ก็จะต้องกำหนดให้บรรดาท่านพุทธบริษัทและพระคุณเจ้าที่เคารพ พักอยู่บนเทวดาชั้นที่6แล้วก็เดินเที่ยวไปเที่ยวมาตามอัธยาศัยทุกชั้น จะได้สบายใจ วันพุธหน้าจะมาพาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไปเที่ยวพรหมโลก มาถึงพรหมโลกแล้วก็ถือว่าเป็นการเอวังกัน เอาละสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนนักทัศนาจรที่ติดตามมาและท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี และท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี และท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี